ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
สวัสดีครับผมต๋องชวนชื่นนะครับวันนี้ต๋องก็อยู่ที่พิธีบวงสรวงละครเรื่องรักของนายดอกไม้นะครับวันนี้ผมจะพามาเยี่ยมกันดูนะครับว่าวันนี้ละครเรื่องนี้ใครเป็นพระเอก เชิญตามมาครับตามมาครับ สวัสดีครับพี่ศรราม
สวัสดีครับ
เป็นไงฮะรับบทนี้เด่นมากขนาดไหนครับ
รู้สึกว่าจะเหมาะกับผมมากเลยครับว่านายดอกไม้กับผมนี่หน้าหวานพอกันแหละครับ
เรื่องนี้ประกบคู่กับใครครับ
อ๋อนางเอกดีครับ
นางเอกชื่ออะไรครับ
อ่ารู้สึกว่าจะเป็นอภิสมัยใช่ไหมครับ อ๋อเจนนี่ครับ
เจนนี่ใช่ไหมครับ
เนี่ยผู้กำกับผมครับ
อ๋อสวัสดีครับนี่ฮะผู้กำกับละครเรื่องนี้ครับพี่แดงซ่านะครับผู้กำกับที่สนุกสนานอารมณ์ดีด้วยนะครับ
กำกับเส้นอยู่ถนนสนามไทยไทยญี่ปุ่นนะครับ
เรื่องราวสนุกสนานแน่นอน
ครับผมคุณคุยกับผมตั้งนานแล้วคุณรู้ว่าผมเป็นใครเนี่ย
คุณเป็นใครฮะ
ผมไม่ใช่ศรรามผมไม่ยัน
ผัวยายเอ๋ที่เล่นบิงโกอยู่มโนรา
มโนลมนู้นศรรามวุ่นวายอยู่นู้นถ่ายรูป
โอ้โหนู่นครับโอ้ยโถเอ้ยถึงว่าดิทำไมศรรามหน้าเปลี่ยนไป
ละครชื่อเรื่องอะไรครับ
นายก รักของนายดอกไม้ค่ะ
ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันครับที่ได้เล่นกับเจนนี่ครับ นี้เป็นละครรักโรแมนติกนะครับ
อือหือแต่ว่าไม่เห็นโรแมนติกเลยเห็นแบบ comedy มากๆเลยค่ะ
ก็คิดว่า
ทุกคนตลกหมดเลย
ใช่แล้วครับ
รวมทั้งพี่หนุ่ม
ก็คงจะถูกใจแฟนละครช่องสามนะครับอดใจรออีกแป๊บเดียวนะฮะ
เห็นบรรยากาศในพิธีบวงสรวงจริงจังขนาดนี้แต่ว่าเนื้อหาละครรักของนายดอกไม้น่ะกุ๊กกิ๊กโรแมนติกน่ารักอย่าบอกใครเชียวค่ะ ไม่เชื่อดูแค่นักแสดงที่มาร่วมงานกับผู้กำกับพี่แดงซ่าก็น่าจะการันตีได้ว่า รักของนายดอกไม้จะต้องผลิบานในใจคุณผู้ชมแน่นอน แต่ว่าเส้นทางความรักของนายดอกไม้จะถูกขวางทางด้วยขวากหนามหรือปูด้วยกลีบดอกไม้ก็ต้องเตรียมลุ้นกันได้หลังข่าวเร็วๆนี้ค่ะ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ